เจอก่อน นะตอนมีชีวิตเนี่ยนะอันนี้เป็นเสาอาวิมานเนี่ยก็เจอเหตุการณ์จริงๆมึงมโนเองมึงโง่เอง ใช่ไหมน้องวัยรุ่น มันไม่ยอมรับความจริงอ่ะ ใช่ไหม
โอ้ยน้ำเดือดเนาะ
โง่อ่ะ มันต้องให้กูปราบเพราะงั้น ก็มาตายเยอะเนี่ย เดี๋ยวไปเช้าอาตั้งแต่นู่นนะพุทธกาลมาแล้ว เดี๋ยวก็ไปอยู่ในเหตุการณ์จริงๆแล้ว ทั้งที่พระพุทธเจ้าก็บัญญัติไว้แล้วว่าสัพเพธัมมาอนัตตาเธอรู้อย่างนั้นแล้วก็เธอทิ้งเลยอย่าไปยึดสัญญาอะไรเลยธรรมะทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นรังกับวิชาเขาก็บอกอยู่ มันไปเป็นตำราเองเลยใส่ชุดขาวเองเลยเป็นอันหนึ่งอันเดียวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ขณะที่ผมทำอย่างเงี้ย ผมแอปท่าอย่างเงี้ย คือมันเป็นแค่อาการกิริยาใช่ไหมแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยคุณยูก็บอกว่า I love you ใช่ไหมก็เล่นภาษาสมมุติยัดภาษามโนให้มันอีกไง ใช่ไหม ฉะนั้นอาการที่เราเห็นที่เราได้ยินที่เราได้กลิ่นเนี่ยมันเป็นของมันเองแต่ผู้ยูก็เป็นเป็นมโนยัดให้มันอีกไงภาษาความคิดให้มันอีกไงระบบแสงพุทธรูปที่ผู้ยูเห็นนั่น ใช่ไหม ใช่ไหม พิจิตสัญญาพูด บางคนรู้ว่าพระพุทธเจ้าขี้ด้วย เนี่ยครับว่าเป็นมันไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเกาตู่พระพุทธเจ้าไหม ใช่ไหม น้องวัยรุ่นเขาให้พิจารณาปัจจุบันนี้เลยให้เห็นปัจจุบันนี้เลยแล้วไปดูอาจารย์โง่ๆอาจารย์ส้นตีนบอกไปดูจิตสุดท้าย ไอ้ผีบ้า สอนผิดไหม เกาตู่พระพุทธเจ้าไหม มึงเอาจิตปัจจุบันจิตแรกความคิดมึงแรกให้รู้ทันความคิดมึงแรกก่อนดีกว่ามั้งไปเสาอาร์ตวิมานแตกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ใช่ไหม เฮ้อ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เคาะจอให้เราด้วยจอได้สว่างคนอื่นก็จะได้ตื่นรู้ไปด้วย ใช่เห็นรู้ทรงเบ้าหน้าเบ้าตาต้นจีนอย่างนี้นะก็
มัน มันคนปกติส่วนมากมันจะไปส่งเสริมแต่อาจารย์ดังๆมันจะไปสนับสนุนอย่างนี้ แล้วมันจะไปช่วยซื้อของแต่อาจารย์ดังๆเนี่ยไปกดไลค์กดแชร์กัน แต่บางทีอาจารย์ดังๆเหล่านั้นยังไม่จบนะยังไม่จบนะ มันคิดว่ามันจบแล้วนะไม่ใช่มันจบไม่ได้ไถ่ทีตำราตำราไม่ไถ่ทีเลยถ้าพระอรหันต์ไม่ไถ่ทีตำรางั้นเรา ไม่ใช่ว่าปรามาสนะแล้วไม่ได้ไม่สอนให้เราไปดูจิตด้วย เพราะจิตมันไม่มีภาษาไปรุ่นคนโง่จะสอนอย่างนั้น จิตไม่ได้มีภาษาจิตไม่มีเจ้าของเข้าใจยัง เธอไม่เสียชาติเกิดแล้วที่ได้รู้จักเราดิ จะบอกให้ ว่าแล้ว เพราะตัวธรรมะเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเรารู้อะไรเยอะแยะหรอกเราไม่ได้ศึกษาอะไรนะ แต่เรารู้ไงอาการจิตเราเป็นยังไงเราก็จะคุยออกมาอย่างนั้นไง ใช่ไหม